ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอู่ช่างปิงโมดิฟายนะครับ ครับมารีวิวสีใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดประกอบนะครับผานสี่นะครับ ผานทำรุ่นมันนะครับ ตัวนี้ส่งจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ นี่เป็นใบสิบแปดนิ้วนะครับ ราคาก็อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับรวมส่งนะครับราคานี้ ถ้ามารับเองก็มีส่วนลดห้าร้อยบาทนะครับ นี่ก็สินค้าที่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ มีใบคัดท้ายหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีใบสิบแปดนิ้วอีกสี่ใบนะครับ รวมเป็นห้าใบนะครับ ขากระทู้ เวลาส่งผมจะแยกชิ้นส่วนไปอย่างนี้นะครับ <coughs> ให้ลูกค้าไปประกอบเอาเองนะครับ ถ้าทำชิ้นใหญ่ไปแล้วคนส่งเขาไม่รับนะครับน้ำหนักมันเกินนะครับผม ก็จะแยกไปอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสีตัวใหม่นะครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งสั่งมานะครับ ที่แรกผมไม่รู้นะครับว่ามันมี สีอื่นด้วยนะครับผม แต่ก่อนใช้สีดำนะครับ มันเป็นสีแบบ ทู อิน วัน นะครับ สีกอเหล็กสีจริงในตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ทนกว่าสีเดิมๆนะครับที่เคยทำนะครับ นี่ก็เป็นกระบะนะครับ กระบะอเนกประสงค์นะครับร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบห้าครับ ทับท้ายลึกยี่ร้อยยี่สิบห้านะครับกว้างร้อยยี่สิบใส่รถไถเล็กนะครับ ยี่สิบเอ็ดแรงยี่สิบสี่แรงยี่สิบเจ็ดแรงนะครับหรือจะเป็น รถนอกนะครับ ของคูโบต้านะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นก็ใส่ได้นะครับ นะครับ โครงสร้างครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้านข้างก็เป็นตะแกรงนะครับ เหมือนตัวรุ่นใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำให้เป็นกระบะทึบนะครับ ราคาตัวนี้ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครสนใจก็ฝาก นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ สินค้าอยู่ จังหวัดชัยภูมินะครับ ยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ